หากคุณไม่กดติดตามภายใน 3 วินี้ ผมจะส่งบุรุษใจเกเรไปหาคุณ กดยัง กดแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็จะมาอยู่ในเกม Pet Simulator X ครับวันนี้นะผมเตรียมเงินจำนวนอยู่ที่ 69 billion นะครับผมในการ <coughs> จะมาสุ่มนะครับคนดู ก็โอเค ซึ่งนะครับก็จะมีประตูลับอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยไม่มี game pass เลยเลยนะ ถ้าเกิดดูดีๆ มีแค่ boost แล้วก็ดวงเท่านั้นนะครับผม ตัวที่ผมอยากได้คือเจ้านี้ครับ Huge Cat นะครับ ไอตัวแดงแดงเนี่ยไม่อยากได้นะ อยากได้แค่ Huge Cat นะครับ ถึงแม้ตัวแดงมันจะ damage 5B ก็ตามนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่กันดีกว่า <coughs> โอเค ตอนนี้ก็นะผมไม่รู้จะเลือกอันไหนดีอ่ะ ผมเปิดเลยแล้วกัน โอเค มาดูกันดีกว่าครับคนดูว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ ใช้เงิน3 billion นะ เดี๋ยวแป๊บนึงลดเสียงก่อน เสียงดัง <laughs> เปิดมาก็ epic นะครับผมก็นะ ก็ไม่เกลือนะ ไอ้ที่เกลือคือ rare ครับผม นั่นไงพูดถึงก็มาเลย <laughs> โอเค สุ่มไปเรื่อยๆครับคนดู ผมจะสุ่มผ่านได้หมดเลย ตัวที่ผมอยากได้นะ <coughs> ก็คือ Huge Cat นะครับ ไม่ก็เป็น Legendary ก็ได้นะ ก็ Legendary ผมมีตัวหนึ่งนะผมจะเอาไปทำโกนะ ก็อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆแม่โอเค ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบอยู่นะ ผมชอบอัปเดตนี้ เพราะว่าแบบมันเป็นแบบสาย hack อะทุกคน แบบสาย hack คือแบบแฮกเกอร์ แต่ผมไม่ได้เล่นเกมใช้ hack นะ เออเปิดไปเรื่อยๆเกลือ <laughs> มันเกลืออีกแล้ว ไม่นะ เออ เปิดไปอีกก็ <laughs> Hacked Cat โอเค ผมอยากได้ตัวเขียวนะ ตัวเขียว damage แรงดีนะครับผมแต่ทำไม Legendary ไม่ออกเลย ปกติผมเปิดนะ ผมใช้แค่ประมาณ 20B นะครับ 21 21 21 billion เนี่ย ผมก็เปิดได้ละ ก็ Legendary สงสัยมันเขินกล้องนะ <laughs> มันเขินกล้องแล้วมันเลยไม่ออกมาละ โอเค เปิดไปเรื่อยๆตอนนี้เงินก็จะหมดแล้วนะ <laughs> อ่ะ ตัวนี้สวย สวยดีครับ ตอนนี้เงินเหลือ 39 สุ่มได้อีก 17 10ทุย10 10 ประมาณแบบ16 ครั้งปะไม่ใช่ 16 ครั้งดิ 12ผมไม่พูดมากแล้วกันนะ ผมแบบท้อแท้ละนะอยากได้ Legendary ออกหน่อย ถ้าออกเป็น Huge Cat จะดีมากเลยอะบางทีแบบมันอาจจะแบบ Legendary นะ Legendary แบบไม่ออกอะเออ แต่ว่าจะออกทีเดียวเป็น Exclusive <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่าตัวนี้มันอยู่ตลอดไปหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีตัว Huge นะครับผมเป็นตัวใหญ่นะ เป็นแมวยักษ์ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะหายไปนะครับในอัปเดตหน้านะ ผมว่าอัปเดตหน้าก็โลกใหม่น่าจะมาแล้วแหละ ก็จะเป็นโลกหิมะนะครับผม <coughs> มันมี coin ขึ้นมาอยู่เป็นเขาเรียกอะไรอะมันเลขอะไรหาคนดู leak ออกมาเป็น leak คือหลุดนะภาคหลุด ซึ่ง GM ก็น่าจะปล่อยมาแหละ มันไม่ใช่ภาพหลุดหรอก มันเป็น GM ปล่อยออกมาเลย ตอนนี้สุ่มได้อีก5ครั้งนะ ได้ตัวนี้มา Legend ไม่ออกเลย สุดยอดไปเลยวะ <laughs> โอเค เอาที่สบายใจ จะออกตัวอะไรมาก็เอาที่สบายใจเลยนะ ออกมาเลย Legendary อ่ะ อยากได้ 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 ไม่ได้สักทีโถ่เว้ย โอเค ถ่ายรูปไว้เป็นปกคลิปแล้วกันนะครับ พูดถึงความเกลือของพวกเรา เอ้ย ไม่ใช่ของพวกเรา ของผมดิ เพราะว่าไม่ใช่พวกเรานะ เพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะ เอาแล้วผมแบบก็จะมาทำโกก่อนนะ ก็สุ่มตัวขี้มาได้เยอะมากเลย <laughs> โอเค มา <coughs> ลุ้นกันดีกว่า โอเค แมว ยังไงก็ได้ครับผม อ่ะ สวยไป อ่ะ โอเค ตัวนี้ไม่ตก meta โอเค ยังไม่ตก meta โอเค โอเค ใส่แมวนี่ก็ไป โอ้โห โอเค ทำได้2ตัว โอเค <laughs> โอเค ตอนนี้ไอ้นี่ตก meta ไม่ได้ใช้ละ ลาก่อนละกันนะ ถ้าได้ก็ดีมากเลย เฮ้ย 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 โอ้ my gosh โอ้ my god dude โอ้ my god เป็นไปได้ไง <laughs> โอ้ my god มันไม่ตก meta แล้วคนดู เป็นไง ผมบอกแล้ว ดวงมันดีอะ ถึงมันจะสุ่มไม่ได้ แต่ว่าทำทองได้ ไม่อยากจะโม้นะครับ ก็คนมันเก่ง <laughs> ขอโทษ ขอโทษ <laughs> โอเค สาวตัวนี้ผมว่าผมเสียว่ะ นั่นไง <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่เศษๆนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปฟิวส์ดูนะ ผมได้2ตัวนี้มาเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะ equip base ไปนะครับผม ตอนนี้ผมจะเหลือ2-3ตัวนะ ผมจะเอาไปฟิวส์เล่นนะครับผม ผมไม่รู้นะว่ามันจะฟิวส์ได้หรือเปล่าอ่ะ บางทีมันอาจจะฟิวส์ไม่ได้เพราะมันเป็นตัวสูงสุดไง ผมจะเอา3ตัวนี้ฟิวส์กันแล้วกัน เป็น Hackett Cat นะครับผม แป้งฟิวส์กันไม่ได้ <laughs> โอ้จบลา โอเค 2ตัวนี้ <coughs> ฟิวส์กันนะครับ ได้ตัวอะไร คุ้มมะ ก็ใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่า damage มันน้อยอยู่นะ แต่ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้นะ โอเค ก็คลิปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ rainbow แต่ตอนนี้ผมยังไม่กล้าทำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเซตทำนะผม ก็จะมีแค่ตัว damage น้อยๆนะครับ ก็โอเค ผมได้2ตัวนี้มาก็คุ้มแล้วแหละนะครับผม ก็โอเค ทั้งนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย